ละลูกสาวไผมายืนยิ้ม อิ่มใจแห้งแม่เนื้ออุ่น คือสิหอมละมุนคันได้สูนสองแก้ม เป็นบุญอายแน่กะไค และอยากสิขอเบอร์โทรไว้ ขอ add เฟซ add ไลน์สิพอได้ดอกหรือบ่ งามหลายน้อจนบักอายไม่เคียงซ้อน แม่นเป็นแฟนเด้นอ คนงาม เอ้ย อ้อยนอนายนอนายสายตาจ้องไปเห็นเพิ่นมองส่งยิ้มมาใส่สุขใจคักแท้เห็นเขายิ้มส่งมาใจบ่กล้าสารนอบ่กล้าเลี้ยวเบิ่งทั้งคืนอยากสิเดินไปหามาสร้างอายนางแท้โอ้แม่ลูกสาวผู้ใดสวยบาดใจไอ้หนุ่มคนมองตาหวานผิวพรรณนวลผ่องอยากขอจองมาเป็นแฟนเดยามนอนคือสิบ่เหงาอ้ายสิเอาหัวใจมาเป บ่หลับก็สิโอละเฮถ้าน้องโอเคอ้ายให้สัญญามาเด้อละอาแม่สายอำข้ามาเป็นสู่แฟนพี่น้องอย่าหนีไปซ่อนนอนกอดผู้ใดแม่นว่าอ้ายเว้าอ้อยบ่เป็นแม่นว่าอ้ายเว้าอ้อยบ่เป็นพันเปอร์เซ็นต์กันหักผู้เดียวบ่มีซ้อนยามนอนอ้ายกละสิกอมเฝ้าดมดอมสองแก้มน้องลาสิย่างไปใส่มาใส่อ้ายสิไปเคียงข้างควันตาบ่ให้เหงาใจดอกลามาไปน้ำอ้ายบ่ลาอ้ายสิพาไปไหว้แม่กับพ่อ ไปอยู่บ่ข้ายังบ่นอบอกอ้ายมาแน่มีใจหักแท้พอได้บ่นางใจยังว่างสาละนอยังว่างพาอยู่เด้อสาวมาเอาไปเป็นแฟนสิอุ่นใจเด้อน้อง พี่หลับลอง หักเดียวเด้อ